สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟนะครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 14 สิงหาคม ซึ่งยังเป็นวัน หยุดของหลายๆคนนะครับ ขอ happy กับวันหยุดนะครับ หัวกลมมาชงกาแฟครับณวังสุรเทพเมืองปทุมเราโอเคครับเช้านี้ผมจะใช้กาแฟของรอยเสด็จ นะครับ ในการดริปกาแฟ ซึ่งวันนี้เราจะใช้ดริปพาตาโกเนีย เราจะทำ ดริป on milk กันโอเค ขั้นแรกนะครับ ผมต้มน้ำเอิ๊กอาร์กแล้ว ต่อไปก็คงต้องตวงกาแฟโอเค ได้กาแฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดริปกันอ๋อขั้นแรก เราบอกว่าเราจะ ดริป on milk ก่อนเราบดกาแฟเราก็เขย่านมก่อนครับ รอเอาไว้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปบดกาแฟกันสักครู่ ตอนพร้อมนะครับ ก็ บดกาแฟได้เลยครับ สักครู่ โอเค ขั้นแรกนะครับ เราก็เท ฟองนมก่อน เราจะ ดริป on milk นะครับ หลังจากนั้นก็เอา กาดริปขึ้นมา โอเค ใส่กาแฟครับ และหลังจากนั้นปิดแก๊สครับ เราก็บรูมกาแฟได้เลยครับ30 วินะครับ บรูมกาแฟ โอเค ผ่านไป 30 วินะครับ ก็น้ำหนึ่งได้เลย โอ้โห ครีมมาจัดเต็มครับ โอเค โอ้โห ดริป on milk ครับ รอกาแฟสักครู่นะครับ โอเค น้ำสุดท้ายนะครับ กลุ่มครับ ยิ่งดริปใกล้ๆอย่างนี้ยิ่งหอมมาก เรียบร้อยครับ หัวกลมชงกาแฟ ดริป on milk กาแฟรอยเสด็จ น้ำเอิร์กอาร์กและดริปพาตาโกเนีย พรุ่งนี้เจอกันใหม่ ว่าผมจะ ทานแบบไหนกัน สวัสดีครับ เก๊กนะครับ